สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ ตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศจองตั๋วนะครับ จองตั๋วรถไฟล่วงหน้านะครับ สมัยก่อนจองตั๋วรถไฟต้องใช้เวลา 90 วันนะครับ ต่อมาก็เป็น 60 วันนะครับ และก็ล่าสุดวันนี้นะครับ จองตั๋วล่วงหน้าแค่ 30 วันนะครับ คนเยอะนะครับ ตอนนี้คือจองตั๋วสำหรับคนที่จะเดินทาง ช่วงเดือนมกราคม 64 นะครับ แต่ก่อนห้องจองตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่จองก็คือ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาจองตรงนี้เลยนะครับ ทุกครั้งถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ต้องมาจองตั๋วล่วงหน้านะครับถ้างั้นไม่มีที่นั่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศจองตั๋วที่ สถานีรถไฟคลองตันนะครับ เวลามาจองตั๋วก็ต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะครับ เด็กๆที่มีความสูงที่ไม่เกิน150 เซนนะครับ ก็จะลดราคาพิเศษนะครับ อย่าลืมนะครับจองตั๋ว ตอนนี้ครับแค่30 วันนะครับ นับไปทีเลยนะครับ30 วันนะครับ เช่นวันนี้วันที่3 ธันวานะครับ ก็คือจองตั๋วเพื่อ เดินทางวันที่2 มกราคม 64 นะครับ30 วันพอดีเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสถานีรถไฟคลองตันนะครับ